เอาไปไหนแล้วนะ ตลาดนัดค่ะ เอาเดินไปไหนแล้ว <laughs> ตลาดนัดนะคะตลาดถนนคนเดิน ทางนี้สวยๆนี่ ทางนี้สวยๆ เออ เดี๋ยวกูถ่ายจักสองสามนาทีกัน ไปค่ะไปหาปลากิมไข่เต่า โอ้นี่ลูกชิ้น ก็ทำสดๆเลยเนี่ยนิ่มนะ
เขาคือตักส้มตำยำฟรี
อ๋อ
ไม้ละสิบบาท
เออก็ทำไมอ๋อนี่ดิกระบีบมาอย่างนี้ดิเนี่ย ยำฟรี
ไม่ยากเลย
น่าอร่อยนะนี่ อืม อันนี้อะไรซี่โครง อืมเสียงเพลง ของเราอยู่ตรงไหนวะ อ่า มาแล้วเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆอันนี้บักกะทัน โอ้เป็นสารน่าอร่อยเนาะ ถุงละยี่สิบบาท เยอะกว่าซื้ออันข้างหนองกันวันนั้นอีก
เข้ากันเนี่ย
เลย
ง่วงหมกท่านสามโลจ้า
บักทันสามรส โอ้บาบิน เดี๋ยวกูซื้ออันนี้ไปให้น้องเหนือก็สตรอเบอรี่
ของสดดีนะ
เออ ยี่สิบบาทใช่ไหม
ครับยี่สิบบาท
เอาแก้วหนึ่ง อันนี้มึง
ใส่ถุงไหม
ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ค่ะว้าย จะไปฝากหลาน เปลี่ยนเนาะ
ลืมบอกไปนึกว่าไม่มีพริกเกลือนึกว่าแยก
จะไปฝากหลานสองขวบ <laughs> ขอโทษขอโทษ
เอาถังเปียก
เอาเปียกแล้วอ่ะว้ายเอาอีกแล้ว โอ้จะว่าอะไร <laughs> <laughs> ตั้งอยู่นั่นเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> มีบ่ เบิดแล้ว สตรอเบอรี่แล้วไม่ทำแล้วใช่ไหมละช่อง
จะทำแต่อังคารถึงวันอาทิตย์ พุธถึงวันจันทร์
โอ้ยทุกเทก็มา
ไหมคะ
นี่ตำกล้วย
ตำกล้วยค่ะ
ขอดูหน่อยนะ
เชิญค่ะเชิญค่ะดูได้เลยค่ะ
<laughs>
ตำกล้วยนะคะ
ป้า ครกเท่าไหร่เนี่ย
พวกละห้าสิบบาทค่ะ
อืม
อร่อยนะคะมันใส่รวมมิตรเลยทุกอย่าง
อืม
สักครกไหมคะ